รีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ดิมชอบที่สุดในเวลานี้มาพร้อม AI สุดฉลาดใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวสบายใจได้ พร้อมเทคโนโลยีม็อบแบบคู่ที่สำคัญเป็นแบบ 2A ถูชิดขอบกำแพงได้แบบนี้กำลังดูดไม่แพ้เครื่องดูดฝุ่นเพราะดูดแรงถึง 11,000 PA Omni Station มีขนาดเล็กลง แต่เก็บฝุ่นได้มากกว่าเดิม ซักผ้าถูพื้นด้วยระบบน้ำร้อนและอบไอร้อนทำให้ผ้าไม่เหม็นเลย สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม และในวันนี้นะครับดีมก็จะมารีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะจากแบรนด์ Ecovacs รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Ecovacs Deebot T30 Pro Omni ตัวนี้กันครับ อย่างที่ดีมเคยรีวิวไปนะครับว่าแบรนด์ Ecovacs เป็นแบรนด์หุ่นยนต์ดูดฝุ่นระดับ High End นะ ซึ่งจุดเด่นของแบรนด์ก็จะมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใส่ในตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเขาเสมอครับ ถ้ายังจำกันได้ครับในปีก่อนเนี่ยดีมเคยรีวิวรุ่นก่อนมาแล้วใน T Series ที่ชื่อ T20 Omni แต่ในรุ่นนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดขึ้นมาเป็น T30 Pro Omni ตัว Omni Station เนี่ยมีขนาดเล็กลงครับ เป็นไซส์มินินะ ในการใช้งานเปลี่ยนตัวน้ำก็เปลี่ยนได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนี้ตัวม็อบเนี่ยมีการยื่นออกมาถูนอกตัวเครื่องทำให้ถูได้ชิดขอบกำแพงเลย ที่สำคัญคือตัว robot เนี่ยครับเขามีการอัปเกรดพลังการดูดฝุ่นสูงถึง 11,000 PA เลยนะครับ ฟังถึงขนาดนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวไปพร้อมกันเลยครับ เริ่มกันที่ในตัวกล่องกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้าง สำหรับสเปคและดีไซน์นะครับมาเริ่มกันที่ดีไซน์ในส่วนของตัว Omni Station กันก่อนเลย ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อนถึงประมาณ 30% เลยนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยจะมีถังจุน้ำด้วยกัน 2 ถังก็จะเป็นถังน้ำสะอาด มันแท้งใหญ่ขึ้นเยอะมากนะครับ ใหญ่มากอ่ะ แล้วก็ตัวถังจุน้ำสกปรกเองก็เช่นเดียวกัน เขาจะปิดทึบไว้แบบนี้ ก็ถือว่าดีไซน์ทำออกมาได้ดีเลยครับ ซึ่งสีที่ดีมได้มานะครับจะเป็นสีขาวเพื่อนๆจะเห็นว่าจะใช้เป็นสีขาวด้านๆนะครับ สวยงามแล้วก็มีการเล่นเงาบริเวณรอบตัวเครื่องเล็กน้อยครับ ตัดกับสีเงิน ที่ขอบด้านหน้าและตัวโลโก้ก็เป็นสีเงินแบบเงางามเช่นเดียวกัน บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอกับตัวถุงจุฝุ่นที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะ แล้วก็เป็นถุงแบบรักโลกด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระดาษ เวลาเต็มแล้วก็ถอดออกไปทิ้งได้เลยครับ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถุงเนี่ยใหญ่กว่าเดิม รับรองว่าอยู่ได้ยาวๆเลย พอเราเปลี่ยนถุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูบริเวณฐานกันบ้างครับสำหรับตัวฐานนะครับในรุ่น T30 Pro Omni เนี่ยดิมชอบมาก เพราะว่าตัว station เราสามารถถอดออกมาได้แบบนี้เลยครับ เราจะสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้แบบหมดจดเลย ซึ่งจริงๆแล้วตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีการซักผ้าบริเวณนี้ ดังนั้นก็อาจจะมีฝุ่นตกค้างเหลืออยู่ตรงนี้ได้บ้างครับ แต่ในการทำความสะอาดก็ง่าย เพราะว่าเราถอดออกไปล้างได้หมดเลยนะครับ แตกต่างจากหลายๆรุ่นนะ เพราะว่าไม่สามารถถอดตัวฐานออกไปล้างอย่างนี้ได้ ดิมว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากครับ เพราะจะทำให้ตัว station ของเราเนี่ยสะอาดเอี่ยมอ่องได้ตลอดเวลานั่นเองสำหรับบริเวณด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ก็ยังจะมีตัวล้อที่ทำให้หุ่นยนต์ของเรากลับเข้า station ได้เหมือนเดิม แล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดเอาไว้เติมน้ำรวมถึงปล่อยน้ำออกมาเพื่อซักผ้าถูพื้นที่สำคัญนะครับ ในรุ่นนี้เขามีฟังก์ชันทำความสะอาดตัวฐาน station จะเป็นการปล่อยน้ำออกมาแล้วเราก็ขัดที่ฐานได้เลยครับสำหรับจุดนี้นะครับจะเป็นจุดเอาไว้ดูดตัวฝุ่นเนี่ยเข้าไปที่ตัวถังนะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์สำหรับการชาร์จนะครับอยู่ที่ 2 มุมนี้ และตรงกลางนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ทำให้หุ่นยนต์ของเรากลับเข้าตัว station ได้แบบแม่นยำนั่นเองครับมาดูกันต่อที่ตัว robot กันบ้างครับสำหรับตัว robot ในรุ่นนี้ดิมชอบดีไซน์มากนะครับ เป็นดีไซน์แบบขาวล้วนเลยนะ มีการเล่นเงานะครับที่ตัวโลโก้เป็นสีเงินแบบนี้ ตัวเครื่องด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มด้วยกัน 3 ปุ่มครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มทำความสะอาดเฉพาะจุด และปุ่มกลับ Omni Station ครับ ส่วนบริเวณตรงกลางนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์นำทางระบบ LDS นะครับ แล้วก็จะมีสกรีนคำว่า Deebot ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นซีรีส์ของเขานั่นเอง พอเปิดขึ้นมาเนี่ยตัวฝานะครับจะเป็นระบบกึ่งๆ แม่เหล็กนะ มีการดูดกันนิดนึงนะ แล้วก็บริเวณด้านบนนี้นะครับจะมีกล่องจุฝุ่นนะ กล่องจุฝุ่นเนี่ยคือดึงออกมาแบบนี้เลย เราจะเห็นว่ากล่องจุฝุ่นที่ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็เพียงพอในการทำความสะอาด แล้วก็เขาจะมีระบบที่กลับไปดูดฝุ่นเองโดยอัตโนมัติครับ ตัวกล่องเราสามารถเปิดขึ้นมาทำความสะอาดได้นะครับ แต่นี่คือแทบไม่มีฝุ่นอยู่เลยนะ ระบบ auto ของเขาเนี่ยคือแบบดีมากนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ก็ถอดออกมาทำความสะอาดได้เช่นเดียวกัน สำหรับจุดนี้นะครับที่มีไฟออกมาเนี่ยจะเป็นจุด Wi-Fi นะ ถ้าเกิดเรากดค้างก็จะเป็นการรีเซ็ตตอนที่เราตั้งค่าเครื่องนั่นเองครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นการสแกนจับคู่กับตัวแอปพลิเคชันครับผม มาดูบริเวณด้านหน้ากันบ้างครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ระบบ True Detect นะครับ เป็นระบบเฉพาะของทาง Ecovacs เขาเองเลย จะทำงานร่วมกับตัว LDS ทำออกมาได้ดีเลยครับ ในรุ่นนี้เมื่อเทียบกับ T20 ในรุ่นก่อนนี่ว่ารุ่นนี้ทำได้ดีมากกว่าเดิมเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนห้องหรือการทำความสะอาด แล้วก็ระบบการนำทางของเขาเนี่ยก็จะมีระบบและเซ็นเซอร์ตรวจจับกำแพงก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมครับ 2 จุด บริเวณด้านซ้ายกับด้านขวาครับ ตัวกันชนเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะ มันนุ่มมากเลยครับ และในรุ่นนี้นะครับเขาจะมีขอบยางกันกระแทกมาด้วยนะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฟอร์นิเจอร์ของเราจะเป็นรอยนะครับ และยังมีลูกเล่นที่เรายังสามารถเปิดในแอปพลิเคชันด้วย นั่นก็คือถ้าเกิดเราหยุดให้เขาทำงานอยู่แล้วเราเตะเขาเบาๆปุ๊บ ก็จะทำงานต่อเองเลยครับ มาดูทางด้านหลังกันบ้างครับ 2 จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราไว้ชาร์จนะตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นำทางตอนกลับสถานี จุดนี้นะเป็นจุดที่เอาไว้เติมน้ำเข้าตัวเครื่องให้เขาดูดฝุ่นถูพื้นได้นั่นเองสำหรับด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบม็อบคู่นะครับชื่อว่า Two Edge นะ โดยเขาจะสามารถยืดออกมานอกตัวเครื่องได้แบบนี้นะครับทำให้การถูพื้นของเราเข้าถึงซอกเข้าถึงมุมรวมถึงชิดขอบกำแพงมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับตัวม็อบถูพื้นเนี่ยยังสามารถยกขึ้นมาได้ถึง 9 มิลนะครับซึ่งถือว่าเป็นระยะที่สูงมาก ตัวโช้คขึ้นพื้นที่ต่างระดับก็ทำออกมาได้ดีครับดีมว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างสูงเลย ตัวแปรงปัดกวาดสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับ แต่นี้เนี่ยดิมใช้ออกมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะ ก็ยังไม่เห็นว่ามีผมเข้ามาพันที่แกนเลยนะสำหรับเซ็นเซอร์การตกพื้นที่ต่างระดับเนี่ยก็ให้มา 4 จุดนะครับ รวมถึงให้เซ็นเซอร์การตรวจจับพรมมาด้วย ตัวล้อกลางนะครับก็ทำออกมาได้ลื่นไหลดีครับผม มาดูแกนกลางนะครับที่เป็นตัวปัดกวาดพื้นกันบ้าง ในส่วนนี้นะครับเขาบอกว่า T30 Pro ตัวนี้เนี่ยมีการปรับปรุงเทคโนโลยีเข้ามา อันนี้ดิมใช้มานะครับอาทิตย์กว่าแต่ไม่มีผมพันแกนเลย เพราะเขาจะมีตัวช่วยในการตัดเส้นผมหรือเส้นขนสัตว์เลี้ยงนะครับอยู่ที่ตัวเครื่อง ซึ่งในการใช้งานจริงดิมว่า work มาก เพื่อนๆดูไม่มีเส้นผมพันแกนเลยนะอันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับโอ้โห Ecovacs จริงๆ ถ้าให้เทียบกับรุ่นก่อนเนี่ยดิมประทับใจ T30 มากกว่า T20 ค่อนข้างเยอะเลยนะ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสภาพที่เพื่อนๆเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถูพื้น แกนกลางนะครับ แล้วก็แกนปัดกวาดเนี่ยดีมไม่ได้ถอดออกมาทำความสะอาดเองเลย เจ้าตัว Omni Station ทำให้หมดเลย มันสะอาดเหมือนใหม่มาก ดีมว่าตัวนี้ตัว Station พัฒนาขึ้นเยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำความสะอาดจริง ๆ กันบ้างครับ กับ Deebot T30 Pro Omni ตัวนี้ อย่างแรกเลยครับ ดิมจะยกถังน้ำเสียที่ดิมไม่มีน้ำอยู่เนี่ยเอาลงนะครับ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป เราจะได้ไม่ต้องยกแทงน้ำสะอาดไปเติมในห้องน้ำครับ แบบนี้สะดวกกว่าเยอะเลย หลังจากที่ดิมปล่อย robot ออกมาทำความสะอาดแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาดูดพื้นเนี่ยทำได้กริบมากๆครับ เพราะแรงดูดสูงถึง 11,000 PA แล้วในการทำความสะอาดดิมเลือกเป็นแบบให้เขาถูพื้นพร้อมกันไปเลยครับ จะช่วยประหยัดเวลาเราไปได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีเวลา robot ทำความสะอาดแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ ในเรื่องการถูพื้นก็สบายใจได้ครับ ด้วยเทคโนโลยี 2S แม้เขาจะยื่นออกมาจากตัวเครื่องบ้างนะครับ แต่เวลาเขาเดินไปแล้วเดินกลับเนี่ยตัว 2S นะครับเขาก็ทำการถูส่วนที่ถูกเว้นไว้หายห่วงได้เลยครับ รับรองว่าสะอาดแบบหมดจดเลย ส่วนบ้านใครมีเฟอร์นิเจอร์เยอะๆนะครับ พวกขาโต๊ะกลัวจะเข้าได้ไม่สุดไม่สะอาดเนี่ยวางใจได้เลยครับ ทั้งเทคโนโลยี True Mapping 2.0 และ True Detect 3.0 นะครับเขาทำออกมาได้ดีมากๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าไม่มีการกระแทกแรงๆเลยครับ กันชนเนี่ยคือกระทบกระเทือนน้อยมาก แล้วบริเวณขาโต๊ะจะถูกตัวม็อบถูพื้นถูได้แบบหมดจดด้วยครับสำหรับที่แสงน้อยๆอย่างใต้โซฟาเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูไปพร้อมกันเลยว่าเจ้าตัวนี้เขาทำความสะอาดได้กริบขนาดไหน และสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือตัว AI ที่เป็นตัว True Detect ของเขาเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าดิมเอาตุ๊กตาที่มีขนเป็นรูปกระต่ายเนี่ยครับเขาหลบกระต่ายแบบชัดเจนมากครับ ไม่มีการเข้าไปกระแทกเลยนะ แต่กับพัดลมที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาจะพยายามทำความสะอาดจนชิดขอบนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับ นี่เห็นไหมครับ ดังนั้นด้วยเทคโนโลยี AI ที่มันฉลาดขนาดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีน้องหมาน้องแมวหรือมีสัตว์เลี้ยงที่บ้าน รับรองว่า T30 Pro ตัวนี้เนี่ยจะไม่ทำให้น้องหมาน้องแมวเพื่อนๆบาดเจ็บแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูคราบที่ฝังลึกอย่างคราบกาแฟที่ดิมทิ้งไว้นานๆกันบ้างดีกว่าครับจะสังเกตว่าในการถูพื้นเขาเนี่ยเขาจะมีการกดลงไปที่พื้นอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ แล้วในการถูเขาจะใช้วิธีนะครับ เดินจากซ้ายไปขวา ถูจนเสร็จแล้วก็เดินจากบนลงล่างอีกครั้งหนึ่ง เพียงเท่านี้ครับคราบต่างๆที่อยู่ที่พื้นของเพื่อนๆก็จะสะอาดหมดจดแบบนี้เลยครับ ไม่มีคราบกาแฟเหลืออยู่เลย ส่วนในเรื่องการทำความสะอาดบนพรมนะครับเขามีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับพรมมาอยู่แล้ว จะสังเกตว่าตัวม็อบถูพื้นจะถูกยกหนีพรมนะครับ ไม่มีการสัมผัสเลย แล้วก็ขึ้นพรมได้แบบไม่มีปัญหาเลยครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนกังวลใจว่าตัวนี้จะยกหนีพรมได้ไหมกลัวพรมชื้นพรมราคาแพงสบายใจได้เลย มาดูกันที่คำสั่งเสียงกันบ้างครับสำหรับคำสั่งเสียงนะครับ เราสามารถเข้าไปดูเมนูคำสั่งเสียงต่างๆ ได้นะ ทาง Ecovacs เขาเซตคำสั่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เราดูทำความเข้าใจแล้วก็พูดตามได้เลยครับ
OK Eco
Yes.
Start cleaning.
Okay, start cleaning the whole house.
สำหรับการทำความสะอาดนะครับ จะมีตัวแท้งจุน้ำเสียนะ ที่เราต้องทำความสะอาดด้วยตัวเองครับ มีฐาน station และก็อย่างสุดท้ายก็คือกล่องจุฝุ่นตัวนี้นั่นเองครับ ตัวแท้งน้ำเนี่ยก็คือล้างน้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็เช็ดเอานะ เท่านี้ก็สะอาดกริบแล้วครับ ฐานรอง station นะครับก็เหมือนกันแค่ล้างน้ำเปล่าเอาน้ำมาถูๆๆทำการเช็ดให้แห้ง เท่านี้ก็เรียบร้อยครับผม กล่องจุฝุ่นหลักๆนะครับจะมีความสกปรกฝังอยู่แน่นบริเวณพวกไส้กรองนะให้เราถอดออกมาล้างน้ำสะอาดแล้วก็ไปตากแดดครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับหลังจากที่เราล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีหุ่นยนต์รุ่นอื่นเราสามารถ control ได้ด้วยนะดังนั้นถ้าเกิดมีมากกว่าตัวเดียวก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ครับโดย shortcut ของเขาเนี่ยก็จะมี auto mode ครับแล้วก็โหมดชาร์จไฟก็คือกับ station นั่นเองตอนแรกนะครับในการสแกนตัว map ดิมบอกเลยว่ารุ่นนี้ทำได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็ฉลาดขึ้นเยอะมากครับรวมไปถึง UX UI การใช้งานนะครับในการทำความสะอาดเนี่ยคือเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าคำอธิบายดีไซน์ต่างๆทำให้เราเข้าใจง่ายครับมีการบอกหมดเลยตรงนี้ก็คือโหมดดูดและถูนะครับถ้าเกิดเป็นตัวนี้ก็จะเป็นการถูพื้นหลังจากดูดฝุ่นนั่นเองครับโดยเวลาเราเลือกอะไรเนี่ย เมนูต่างๆที่เราเคย setting ไว้ก็จะเปลี่ยนตามด้วยอันนี้ดิมชอบมากๆเลยครับเลือกปริมาณน้ำได้นะครับว่าตัวม็อบถูพื้นเนี่ยจะให้เปียกระดับไหนนะครับตามมีกลางแล้วก็มีสูงเลือกได้ว่าจะทำความสะอาดกี่รอบครับ2รอบไหมแรงดูดเนี่ยจะเอาแรงแค่ไหนมี4ระดับให้เลือกรวมไปถึงความละเอียดในการทำความสะอาดก็มีมาให้ปรับด้วยกันครับถึง3แบบมาตรฐานละเอียดแล้วก็แบบเร็วครับอันนี้ดิมว่าดีมากเลยนะเพราะว่าจะทำให้เราใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นเยอะมากๆครับนอกจากนี้การแบ่งห้องเนี่ยเขาจะแบ่งห้องให้ auto เลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีการแบ่งห้องไว้อยู่แล้วนะหรือต้องการแบ่งเพิ่มเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับสิ่งที่ดิมชอบในรุ่นนี้ก็คือเวลาเราแบ่งโซนทำความสะอาดเนี่ยสมมุติเราจะให้เขาทำความสะอาดเฉพาะจุดเราสามารถกำหนดโซนได้ถึง5โซนเลยนะสามารถกดบวกตรงนี้ได้เลยครับเซตค่าโซนที่2ได้เลยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าในรุ่นก่อนหน้านี้หรือแบรนด์อื่นเนี่ยดิมยังไม่เห็นเมนูที่สามารถสร้างโซนได้แบบนี้นะครับส่วนสถานการณ์นะครับเราสามารถเลือกปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยเราจะให้ทำความสะอาดแบบไหนครับเช่นดิมเข้ามาที่ห้องที่1อยากให้ทำความสะอาด2ครั้งนะครับดูดแรงที่สุดเลยแต่ไม่ต้องถูนะครับถูแบบใช้น้ำน้อยๆอะไรเงี้ย มันก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับที่เราสามารถกดทำความสะอาดครั้งเดียวแล้วทำความสะอาดได้ตามที่เราต้องการในทุกๆห้องเลยครับอันนี้ถือว่า Ecovacs ทำการบ้านมาได้ดีมากครับเรายังสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าตัว station ของเราในตอนนี้กำลังทำงานอยู่หรือเปล่าครับอย่างเช่นตอนนี้ดิมเพิ่งให้เขาถูพื้นเสร็จนะก็จะมีการอบผ้าถูพื้นอยู่ด้วยนะครับซึ่งในการซักผ้าถูพื้นด้วยตัวเองผ่าน Omni Station เนี่ยเขาจะซักด้วยน้ำร้อนสูงถึง 70 องศาเซลเซียส นอกจากนี้มีการอบลมร้อนนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะให้อบยาวนานกี่ชั่วโมงก็จะมี 2 3 และก็ 4 ชั่วโมงนั่นเองครับแล้วยังสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้ซักผ้าถูพื้นด้วยน้ำร้อนไหมแล้วซักละเอียดด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะให้หยุดทำงานเลยก็ได้นะครับตรงนี้ดิมว่าดีนะสำหรับด้านบนตรงนี้มี 3 เมนูนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาแรกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆว่าในแมปจะให้โชว์อะไรบ้างครับจะให้โชว์ประตูไหมให้โชว์พื้นไหมพรมไหมหรือเฟอร์นิเจอร์ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เราติ๊กถูกไว้เนี่ยจะต้องถูก add เพิ่มเข้ามาเพราะว่าเวลาเขาสแกนตัว map ของเราเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรโชว์มาเลยนะครับเพื่อความแม่นยำมากขึ้น เพื่อนๆสามารถกำหนดค่าได้เองครับ ไปที่เมนูนี้เลย เราจะสามารถแบ่งขอบเขตได้มากกว่าเดิมครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ลงไปก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีเตียงโซฟาโต๊ะกลางนะครับ โต๊ะกินข้าวอะไรพวกนี้ก็เลือก add เพิ่มได้เลยครับ สำหรับเมนูตรงนี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่าตัว Omni Station รวมถึง robot เพิ่มเติมนะครับ จะย้อนดูบันทึกย้อนหลังได้ครับกำหนดเวลาทำความสะอาดได้ ดูช่วงเวลาที่ต้อง maintenance ได้ครับ รวมถึงตั้งลำดับก่อนได้นะครับ ว่าเราจะให้เขาทำความสะอาดห้องไหนก่อนสำหรับการยกผ้าถูพื้นในรุ่นนี้อย่างที่บอกไปครับว่ายกได้ถึง 9 มิล ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่เราจะเลือกได้ว่าจะให้ยกไหมหรือว่ายกนิดเดียวหรือจะไม่ยกเลยนะครับ การทำความสะอาดตั้งค่าความฉลาดนะครับ ตรงนี้เลือกได้ว่าจะให้เขาซักผ้าถูพื้นนานแค่ไหน เป่านานแค่ไหนนะครับ หรือว่าจะให้ตั้งค่าแบบ auto เลยก็ได้ นอกจากนี้ในการใช้ตัวม็อบที่เป็น Two Edge เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่เฟอร์นิเจอร์เยอะ ก็อาจจะใช้เป็นโหมดพื้นฐานแทน แต่ในการทำความสะอาดก็จะไม่ดีเท่าตัว Extreme นั่นเองครับ ในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อันนี้แล้วแต่การใช้งานเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเด็กอยู่ที่บ้านกลัวเด็กจะมากดปุ่มที่ตัว robot ก็สามารถกดตัวนี้เพื่อทำการล็อกตัว robot ได้ครับผม เวลากดปุ่มก็จะไม่หยุดทำงานนั่นเอง หรือถ้าเกิดเราเป็นคนที่อยากให้ตัว robot หยุดทำงาน หรือว่า Active เองเวลาเราไปกระแทกตัวขอบอย่างเงี้ยครับ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับคำสั่งเสียงนะครับ ก็มีมาให้เหมือนเดิมเลย แต่ในการรับคำสั่งเสียงเนี่ยเขาจะมีคำสั่งที่กำหนดมาให้แล้วนะครับ เราจะต้องเข้ามาดูในนี้นะ แล้วก็ดูว่าคำสั่งที่เขารับได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ นี่ก็จะมีคำสั่งต่างๆ ที่สอนเราใช้งานนั่นเอง อันนี้แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะดูก่อนใช้คำสั่งเสียงนะครับสำหรับการใช้งานโดยรวมของตัวแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูการทดสอบการใช้งานไปแล้วสำหรับความรู้สึกโดยรวมนะครับ ถ้าดีมให้คะแนนเต็ม 10 ได้ตัวนี้ดีมให้เต็ม 10 เลยครับ อย่างแรกนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาตอบโจทย์การใช้งานโดยรวมมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังดูดที่สูงถึง 11,000 PA ผ้าถูพื้นที่เป็นแบบม็อบคู่ ที่สำคัญเป็นแบบ 2 Edge ด้วยนะครับ ก็จะยื่นตัวม็อบเนี่ยออกมานอกตัวเครื่องและถูชิดกำแพงได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากครับที่หุ่นยนต์ของเราทำได้แบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นนะครับดีมว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆ แล้วทำการแก้ปัญหาในรุ่น T20 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฉลาดของ AI ที่ดีมรู้สึกว่าเขาทำงานได้ฉลาดและก็น่าประทับใจมากขึ้น การตรวจจับแผนที่ในการสร้างแผนที่เนี่ยเร็วขึ้นกว่า T20 เยอะมากครับ ความแม่นยำต่างๆดีมรู้สึกว่าเจ้า T30 Pro Omni ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก แต่สิ่งที่ดีประทับใจที่สุดก็คือ เรื่องของตัว Omni Station ที่แม้ขนาดจะเล็กลงถึง 30% นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นที่แล้วอ่ะ มันต่างกันเยอะมาก แต่ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดมันดีขึ้นเยอะมากครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนที่ดีรีวิวเลย พื้นนะครับสะอาดมาก ไม่ว่าจะเป็นผ้าถูพื้น แกนกลางนะครับ แปรงปัดกวาด ทุกอย่างดีไม่ได้ทำความสะอาดด้วยมือตัวเองเลย ก่อนที่ดีมจะถ่ายคลิปทำความสะอาดนะ คือมันสะอาดในระดับที่ว่า Ecovacs เขาบอกว่า เราจะไม่ต้อง maintenance เขาเลย จนกระทั่งถึง 150 วันครับ และตอนแรกดิมก็ไม่ได้เชื่อนะจนกระทั่งมาลองใช้เองอาทิตย์กว่าๆก็ยังเห็นว่ามันยังสะอาดจริงๆนะครับ มันจะมีจุดเดียวที่ดิมมองว่าต้องทำความสะอาดทุกๆ 1 อาทิตย์ก็คือตัวพื้น station เนี่ยแหละ แต่ถามว่าโดยรวมแล้วดิมประทับใจไหมดิมบอกเลยว่าประทับใจมากครับ ด้วยกำลังดูดฝุ่นที่มันสูงขนาดนี้มันทำได้ไม่แพ้เครื่องดูดฝุ่นเลยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวแอปพลิเคชันดิมว่าเขามีการพัฒนาขึ้นนะ UX UI ดีขึ้นมากๆ การแปลภาษาไทยเข้าใจง่ายขึ้นเยอะครับ รองรับคำสั่งด้วยเสียงก็มีมาให้คือครบหมดแล้วที่เพื่อนๆต้องการจริงๆ ซึ่งสำหรับดีมแล้วนะครับในรุ่นนี้ดีมไม่รู้จะหาข้อสังเกตอะไรมาพูดจริงๆ จะมีแค่ข้อควรระวังในการใช้งานก็คือตัวฝาที่ตัว robot เขาเป็นแบบพลาสติกเงาใช่ไหมดังนั้นเวลาเราใช้ไปเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลเขาไม่ดี หรือตอนทำความสะอาดเราไปเช็ดหรือใช้ผ้าที่มันหยาบครับมันอาจจะเกิดริ้วรอยได้ง่าย ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะนอกนั้นดิมไม่รู้ว่าดีมจะหาอะไรมาติจริงๆครับโดยรวมประทับใจมาก อย่างที่บอกอันนี้คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ดิมให้10เต็ม10เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Deebot T30 Pro Omni ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ดีครบจบในเครื่องเดียวอยู่แล้วก็ดีมว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับราคานะครับตัวนี้เปิดมาที่ 20,000 ปลายๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็เข้าไปกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ติดตามช่องทางของทาง Ecovacs เดี๋ยวดิมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็มีหลากหลายช่องทางเลย เพราะว่าถ้าเกิดติดตามเนี่ยจะได้โปรโมชั่นส่วนลดด้วยนะครับถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเอาอะไรมาให้ดูเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย